ไหนขอดู นี่ <laughs> ช่วยเรื่องผมบางอะทาหัวต่อหนู ทาต่อทาต่อตรงนี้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 อ่าเราก็จะมาเก็บไรผมกัน ผมบาง จะได้ดูเห็นไม่ชัดหน่อย อันนี้ Hair Stick Shadow ของกระแตนะคะตัวนี้ จะเป็นสี Dark Brown อันนี้เบอร์อะไรนะ ตรงนั้นเขาเขียนเบอร์อะไรนะ ศูนย์ศูนย์สองป่ะ ศูนย์สองหรือศูนย์หนึ่ง
อืม ศูนย์หนึ่ง
Number ศูนย์หนึ่งนะคะ สีนี้ แล้วก็จะจุ่มหัวไปหัวบางเนาะ จุ่มเสร็จยัง จุ่ม จุ่มข้างบนอีกนิดนึง จุ่มข้างบนตรงนี้
ไม่อยู่ที่
อ๋อ ที่จุ่มอยู่กับพี่
ใกล้จะหมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วเหรอ อู้ทำไมหมด หมดไวจัง ใช้ทุกวัน ต้องใช้ทุกวัน อันนี้ถ้าสระผมก็ออกนะคะตัวนี้ แต่ก็กัน กันเหงื่อได้ดีค่ะ ไม่ไหล นี่ไงตรงนี้เก็บจุ้มๆตรงนี้หน่อย ตรงนี้มันบางๆหน่อย อ่า ไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้จุ้มๆตรงนี้ อ่า ใช่ โอเค เห็นไหม ผมมันจะดู ดู ดูมีผมขึ้นเลยอ่ะทุกคน เห็นปะ นี่ โอเคเลย เรียบร้อย ดูผมหนาขึ้นผมดกดำผมหนานะจ๊ะตัวนี้ ไหนเอาไหมพี่ นี่จ้ะ ใช้ง่ายจ้ะตัวนี้ อันนี้จะเป็นก้นก็จะมีฝาปิด แต่ถ้าจะจุ่มก็คือนี่ เขาจะมีแท่งอันนี้ให้ แล้วก็จุ่มอย่างเงี้ย เก็บไรผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เรียบร้อย อ้าว ใส่ผิด <laughs> ใส่ผิดเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ผิด ถูกแล้วนี่ค่ะ Hair Shadow Stick นะคะ ของคุณกระแต number ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง